สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคครับมันปล่อยตู้อะไรมาอีกแล้วนะผมเหมือนจะเป็น ไหนว่าเป็นตู้ที่ระลึกวันแห่งวันพีชนั่นเองนะผม ก็ขอดูอัตราการออกหน่อยนะมีตัวอะไรบ้างนะฮะ โอเค เหมือนจะมีมีจัดมีเบอร์เจสอีโซก็ดูซบด้วยนะผมแล้วก็มีแรลี่ร่างแก่นะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้หรือเปล่านะผมจริงๆตัวที่แบบดีจริงๆอ่ะคือมีแค่อีโซจริงๆนะที่เหลือคือแบบโห ไม่รู้จะสุ่มทำไมนะก็อาจจะสุ่มเอาเศษอัพ boost ก็ได้นะผม boost 3อะไรแบบนี้นะผม แต่คือตู้นี้เนี่ยความน่าสุ่มนี่คือ1เต็ม10เลยนะเอาจริงเวอร์ไปหรือเปล่าอาจจะ1เต็ม5อะไรแบบนี้นะผม ไม่ควรสุ่มเลยนะครับเว้นแต่จะเอาเศษอัพ boost 3จริงๆนะ โอเคโหแรลลี่ร่างแก่มาเลยนะผม ถ้าไม่ได้อยากได้อีโซหรือว่าเศษอัพ boost 3จริงๆเนี่ยอย่าสุ่มเลยนะผมตู้นี้ไม่ควรอย่างยิ่งนะ เดี๋ยวนะได้2ตัวแล้วเหรอ เบบี้ไฟนะผม โอเค มีอีกไหมไม่มีแล้วนะผม ฮะโอเคไปลุย step ที่2กันต่อนะผม50เพชรนะนี่ได้แล้วอัพ boost นะผม โอเคเดี๋ยวไป step ที่2กันนะการันตี4ดาว1ตัวนะผมก็หวังว่าอีโซจะออกมาบ้างนะ โอเค มา อันนี้การันตี4ดาวอยู่แล้วนะครับผม โอเคมาดูว่าได้ตัวอะไรนะธงทอง ขออีโซก็ได้ครับผมออกมาทุกตัวเลยก็ได้ไอตัวหน้าตู้อะ ออกมาทุกตัวยิ่งดีฮะจะได้แบบครบๆไป มาดูครับว่าตัวอะไร เป็น ก็อูซบว่ะก็จัดว่ะเอ้ยโอเค ก็เป็นตัว legend ทั้งนั้นเลยนะ2ตัวนี้แต่ว่ามันก็เล่น <laughs> เล่นไม่ไหวหรอกเอาจริง ถึงจะเป็นก็อตอูซบก็เถอะอันนี้ได้ของอัพ boost มาแล้วนะผม โอเคกดต่อไปฮะ step ที่3นะผม มา อันนี้เหมือนจะไม่ได้ตัวอะไรเลยป่ะเนี่ย <laughs> ไม่มีกล่องทองเลยนะผม มาเป็น ใคร ฮัลโหล <laughs> ไม่มีจริงด้วยโอ้โห ต่อไปเป็น step ที่4นี่ไงของอัพ boost 3นะผม ไม่ควรสุ่มอย่างยิ่งนะฮะเอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนก็ได้โอ้โห อย่าเพิ่งสุ่มเลยฮะ อันนี้ step ที่4นะผม มา เป็น ใครคอตอุซบอีกตัว เฮ้ยลูฟี่ทาโร่โอ้โห สวยได้มา2ตัวนะ โอเค คุ้มอยู่ ต่อไปก็เสร็จที่5นะผมถึงผมบอกว่าจะคุ้มยังไงอย่าสุ่มนะผมอย่าสุ่มนะไม่ใช่ว่าได้ยินว่าคุ้มอยู่แล้วสุ่มนะไม่เอานะไม่ควรสุ่มอย่างยิ่งนะ ผมเมื่อกี้มายกตี้เลย มาดูว่าจะได้ตัวอะไรนะอีโซยังไม่มาเลยนะผม พูด ปุ๊บมาปั๊บเลยนะผมโอเคพอแค่นี้พอครับผมรอบเดียวพอนะ5 step เท่าไหร่วะเนี่ยร้อยโอ้โห เกือบ200เพชรเสียดายนะผมอย่าสุ่มเลยถ้าไม่อยากได้เศษไม่อยากได้อีโซจริงๆอ่ะคืออย่าสุ่มนะ โอเคก็คลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะผมใครมีคอมเมนต์ยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะฮะวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ